โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับผม ก็คือทำฟาร์มนะครับผมในเกมฟาร์มเนี่ยมันบ่อยกันไปแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองการทำฟาร์มใน GTA ดูกันบ้างนะครับผมนะ นี่มันจะเป็นยังไงครับผมวันนี้อยู่เจ้าเทเวอร์นะครับผมนะ ไม่ใช่ FiveM อะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะไม่ใช่ FiveM นะครับนี่เป็น GTA ธรรมดานะแบบวันนี้ทำฟาร์มกันนะผมเฮ้ยหุ้ยเหี้ยกองฟางเฮ้ยก้อนฟางแม่งขยับได้ด้วยอ่ะยึดแค่ ว้าวโอ้โหเดี๋ยววันนี้จะทำฟาร์มนะทุกคนนะทำฟาร์มนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ทำฟาร์มนะครับผม ครับครับ ว้าวสวัสดีครับถ้าเสียงเกมเบาขออภัยนะเพราะว่ามันไม่รู้อ่ะผมเร่งสุดแล้วอ่ะ มัน audio เหรอ เนี่ยมันก็สุดแล้วเนี่ย เสียงเพลงเสียงเพลง เสียงเพลงเอาลงเสียงเอาลง เนี่ยมันสุดระบุแล้วเนี่ยสุดหมดแล้วเนี่ย สุดหมดแล้วนะครับผม นะครับผม วันนี้ทำฟาร์มกับรถไถชิวๆนะครับผมขยัดไถนานะครับผมทุบกระจกไปหนึ่งที ขยัดไถนานะครับผมนี่เป็นไงแล้วเฮ้ยสตาร์ทเจียสตาร์ทไม่ได้โอ้โหมาดิมาดิ แอนไถนาเฮ้ยรถคันนี้มันขับได้เปล่าเนี่ยฮัลโหล รถคันนี้ขับได้เปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิ โอ้นี่เป็นรถอัดฟางแบบอย่างเยอะเลยอ่ะรถคันนี้ก็ขับได้แบบคนดู เฮ้ยเอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้า ว้าวเอาเรื่องจ้าอันนี้ก็ปล้นทั้งหมดเลยนะไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะเนี่ย นี่ครับผมโอ้โห เดี๋ยวภารกิจของเราวันนี้อันนี้มีรถอัดฟางด้วยเหรอวะเนี่ยมันต่อได้กันปะมันต่อด้วยกันได้ปะมีรถเกี่ยวข้าวไหม มันเอารถไถมาต่อดีได้ปะน่าจะได้นะผมว่านะ น่าจะได้นะ ลองดูดิลองดูดิ เฮ้ยเกมไอ้ GTA ก็เป็นเกมฟาร์มได้นะทุกคนนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไหนดูนี่มันต่อพ่วงได้ปะ มันกดอะไรวะตัว H เหรอ ตัว H ใช่ปะมันต่อไม่ได้เหรอเนี่ย กดตัว H กดตัว G กดตัวที่อะไรวะเนี่ยโอ้โห มันน่าจะต่อไม่ได้วะคนดู คิดว่านะน่าจะต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะ ทำการดันไอ้ก้อนฟางตัวนี้ไว้กองกันไว้แล้วกันเนาะนะครับผมภารกิจของเราวันนี้นะครับผมนี่ เงี้ยโอ้โห ภารกิจของเราก็คือดันกองฟางให้เท่ากันนะครับผม เฮ้ยเย้ยเล่น GTA ด้วยว่ะเย็ดเก้ ภารกิจของเราเดี๋ยวเอาม้าออกก่อนมันเครื่องหู เครื่องหูเครื่องตานะผมนะ นี่เดี๋ยวดูมองภายในกันนี่เป็นไงล่ะ เนี่ยโอ้โหนี่เดี๋ยวดันตัวนี้มันเท่าๆกันเนาะ ดันกองกันไว้อะทุกคนนะดันกองกันไว้นะครับภารกิจของเราโอ้โหมีเยอะมากเลยนะก้อนเป็นก้อนฟางนะแถวนี้เขาอัดเป็นก้อนเอาว่ะนะครับผม แถวนี้เขาอัดเป็นก้อนเอา เฮ้ยคือเสียงทำไม เสียงเกมมันเบามากเลยนะทุกคน เอาตรงนะแม่งโคตรเบาเลยอ่ะ อันนี้มันขยับได้ปะ โอ้ขยับไม่ได้อ๋อมันเป็นการประกอบฉากโอเคโอเค มันว่าอยู่ทำไมมันประกอบไม่ได้มันต่อพ่วงไม่ได้ อันนี้มีรถไถอันนี้รุ่นอะไรเขาไม่ใส่ชื่อรุ่นนะทุกคนเขาไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ทำการ อัด เขาเรียกว่าอะไร เก็บก้อนฟางเนี่ยให้มันไปอยู่ในที่เดียวกันนะทุกคนนะนี่ โอ้เยอะจัดเลยว่ะ มันคือมันมีรถไถด้วยนะมีรถไถนาด้วยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาทำให้ดูอีก เล่นแบบชีวิตจริงเลยนะครับเล่นแบบชีวิตจริงแล้วก็มาทำฟาร์มใน GTA นะครับผมนะ คือเกมเนี้ยอัดยากมากครับทุกคนครับคือโปรแกรมอัดเหมือนมันไม่แบบ เหมือนมันไม่อะไรอ่ะมันคล้ายๆมันไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่นะ คือกว่าจะอัดได้แม่งก็แบบจนท้อเลยอ่ะนะครับผม จนท้อเลยครับท้อกับชีวิตเลย บ้า นะครับผม ท้อกับชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับผม ถึงกับท้อแท้กันเลยทีเดียวนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว โทษที กดผิดนะครับผม อันนี้ดัน คือเกมมันเสียงเบานะครับทุกคนก็ต้องขออภัยนะครับมันเบาจริงนะครับ คือเสียงเพลงอาจจะดังกว่าด้วยซ้ำนี่นะผมนะ แต่ก็พยายามเร่งขึ้นอยู่นะครับเร่งแบบเร่งขึ้นให้มากๆนะครับ คือผมไม่มีมอดไม่มีแรงสิ้นนะสำหรับ GTA นะครับก็ เอาตรงก็ นานๆก็จะเข้ามาทีนะครับสำหรับ GTA นะไม่ได้เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้รถอัดฟางที่อยู่ในเกมฟาร์มเลยนะเนี่ยเห็นไหม รถอัดฟางที่อยู่ในเกมฟาร์มนะเนี่ยเดี๋ยวไอ้รถอัดฟางเนี่ย ต่อได้ปะ มันไม่ได้วะต่อไม่ได้วะ วืนวืน แอบบึนบึนบึนนี่ครับงานของเราก็คือ ไถก้อนฟางนะครับให้มันไปอยู่ที่ที่เดียวกันนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะผม โอ้ยเย้ยแต่มันแรงจังวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว ไป ปืนบอลไถไป งั้นแหละไถไปไถไป โอเคดันไปดันไป ดันไปไว้ที่เดียวกันดีกว่าป่ะ คือมันเอาขึ้นรถไม่ได้อ่ะ คือมันสามารถลงมอดแมคโครได้ด้วยนะแต่ผม คือไม่รู้มันลงไงอ่ะทำไม่เป็นครับผมนะ ดันไปครับผมดันไปครับเฮ้ยจะมืดแล้วนี่หว่ากี่โมงแล้ววะเนี่ย เฮ้ยไอ้เฮียนี่มึงโทรมาทำไมวะเนี่ย5 โมงแล้วเนี่ย ไอ้รอนนะผม โทรมาทำไมวะเนี่ยไอ้รอนไอ้รอนไอ้รอนไอ้เลินนะผมนะ
Answering machine is being monitored. Be careful what you say.
มันคุยอะไรกันวะเนี่ย ไอ้เทเวอร์ก็ทำงานไปขับรถไปนะผมนะทำงานไปขับรถไปนะผมนะ <laughs> ชิวๆสบายๆนะครับทุกคนนะครับแน่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรนะครับเดี๋ยวขับรถไป เฮ้ยรถเก่าแล้วรถอันเก่าเราไปไหนอะเอ้าหายเฉยอะไรวะเนี่ย เอ้า รถเก่าๆเมื่อกี้เราไปไหนวะเนี่ย แปลกเฉยว่ะหายอยู่ดีก็หาย นี่เป็นรถอะไรครับเนี่ยโอ้โหเชี่ยแข็งชิบหายเลย โอ้โหผู้ดู ที่ทำฟาร์มนะทุกคนนะทำฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มแบบฟาร์มโคตรดีแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหแรงชิบหายเลย มีรถไถอีกไหมอ่ะ คือแถวนี้จะเป็นฟาร์มทั้งหมดเลยนะทุกคนแถวเนี้ยจะเป็น พวกฟาร์มพวกทำการเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ยพี่ทำอะไรอะพี่ ไปด้วยกันไหมพี่ ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมโอ้ย เฮ้ยมีวัวด้วยมีวัวด้วย สวัสดีจ้าน้องวัวสวัสดีครับอู้น้องวัวสวัสดีครับโหให้อาหารวัวดีกว่าให้อาหารวัวดีกว่า ไปไหนอะไปไหนอะกูถีบตายซะเลยเนี่ย ไม่มีฟาร์มวัวด้วยโฟกลิฟต์ด้วยว่ะฝั่งนู้น โหนี่อันนี้คือตรงที่เลี้ยงวัวนะทุกคนนะ ก็คือ แบบดีมากเลยอะทำฟาร์มดีมากเลยอะ คือผมเคยเห็นรถไถด้วยนะรถไถที่มันไถนาได้อะ เฮ้ยมีรถดำด้วยมีรถดำด้วยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวขับไปขับไปนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไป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 ขี่รถดำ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  รถดำ
Come on.
เฮ้ยทำไมรถไม่ติดวะเนี่ยตัดดิ รถแม่งเสียงโคตรเบาเลยทุกคน ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันเสียงเบานะครับ เนี่ยรถเสียงมันเบาจริงนะขนาดผมยังเบาเลยเนี่ย เบามากๆเลย เฮ้ยรถดำสามารถต่อพ่วงได้ปะต่อได้ไหมนี่ ต่อได้ไหมต่อได้ไหม มันไม่มีอะไรให้ต่อเลยว่ะ มันน่าจะไว้แบบ น่าจะทำไว้ประกอบฉากนะทุกคน คือแมปแถวๆนี้นี่น่าจะเป็นฟาร์มทั้งหมดเลยนะทุกคนเนี่ยแถวๆเนี้ยโซนเนี้ย เดี๋ยวพาขับดูฟาร์มเราดีกว่า คือน่าจะเป็นฟาร์มทั้งหมดเลยอะ เฮ้ยเจอมีใครอยู่ข้างหน้าเราด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยแหละมันวิ่งไล่กันอยู่เนี่ย โจรเหรอ กูเหยียบมันก็เอ้ยเจอตำรวจชิบหายแล้วตำรวจโอ้ย กูมาช่วยจับโจรนะเนี่ยฮัลโหลแล้วโอ้โหแล้วรูรถเราดิโอ้โห กูจะหนียังไงเนี่ยตำรวจเนี่ยเอาโห เฮ้ยพี่ยืมหน่อยเฮ้ยเจอกระบะซิ่งเจอกระบะซิ่งข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า กระบะซิ่งอยู่ข้างหน้ากระบะซิ่งอยู่ข้างหน้า ลงแล้วจ้าลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปเอากระบะซิ่งก่อนไปเอากระบะซิ่งกัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเย้ยดูตำรวจดิเหยียบเป็นร้อยเลยอย่า กระบะซิ่งกระบะซิ่งช่วยหน่อยกระบะซิ่งช่วยหน่อยมึง จะตายแล้วจะตายแล้วไปดิ ไปดิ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  โอ้ยผมจะตายผมจะตายทุกคนผมจะตาย แม่งเอ้ยเย้ย โอ้โหผมชนผิดผมไปชนตำรวจเลยดิ แล้วมาเกิดโรงพยาบาลโอ้โห ผมไปชนตำรวจเลยดิทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปกลับไปที่ฟาร์มเราฟาร์มเราจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงแถวๆนี้ ฟาร์มเรานะครับผม แล้วเราจะมีรถไหมเนี่ยลุง
Yes, sirree.
ไปส่งผมได้ไหมลุง
Now that's
เอาไม่ใช่ลุงนี่หว่าเจ๊นี่หว่าโอ้โหป้าไม่ใช่เจ๊โอ้โห
What did you think was gonna happen?
แหม เดี๋ยวหารถก่อนแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตหารถไป ส่งไปฟาร์มนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ FiveM นะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โหมันอ๋อเขาไล่กันอยู่เขาไล่กันอยู่ไล่ไปเถอะ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ยืมรถหน่อยยืมรถไปฟาร์มหน่อยจะกลับฟาร์มแล้วลงมานี่อันนี้ลงมานี่ ไปเลยจ้า เอามันจะเอาอ่ะเฮ้ยมันจะเอาอ่ะ มันก็ไปปล้นรถคนอื่นคืนดิ จะยากอะไรอ่ะ แมวไปครับเดี๋ยวเรากลับฟาร์มเราดีกว่านะครับทุกคน ฟาร์มเราจะอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า โอ้มาหนูเกียไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลเหมือนกันนะเนี่ยกลับฟาร์มเนี่ยโอ้โห โอ้โหอะไรยังทำงานยังไม่เยอะเลยเนี่ย โอ้โหตายซะแล้ว มาผิดทาง ทำงานยังไม่เยอะเลยตายซะแล้วโอ้โห เอาแล้วกูเป็นอะไรกับไอ้นี่เนี่ย สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ไปกันดีกว่าครับผม คือ เราเคยทำฟาร์มแต่ในเกมฟาร์มใช่ไหมวันนี้มาทำฟาร์มใน GTA เป็นไงเรา ครับผมนะ คือ FiveM อะผมลองเล่นดูแล้วคือแบบมันเหนื่อยอะเล่นแล้วมันเหนื่อยมันลำบากครับก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมลำบากนะครับ ถามว่าสนุกไหมก็สนุกไปอีกแบบนะแต่ว่ามันลำบากไปนิดนึงนะครับผมนะ นี่ทำฟาร์มเราดีกว่านะผมรถไถเราอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงรถเรากลับมาแล้วรถเรากลับมาแล้ว อ๋อนี่ไงรถไถเราเฮ้ยเปลี่ยนสีด้วยว่ะยึดแค่ เปลี่ยนสีด้วยมันจะ spawn มาใหม่เรื่อยๆนะทุกคนนะแล้วไอ้เคียนี่ก็ spawn กลับคืนดีโกโห คือมันมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปหน้าละกันนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหน้าละกันนะครับ แววแวบแป๊บปึ๊บอันนี้มันต่อได้ไหมเนี่ยน่าจะต่อไม่ได้น่าจะ เอาไว้ประกอบฉากอะนะครับผมนะอันนี้มันจะมืดแล้วนี่หว่า8 โมงเฮ้ยไม่มืดนี่หว่า8 โมง ก็ไปทำฟาร์มทำงานนะผมคืออีกส่วนหนึ่งมันจะอยู่ฝั่งทางนี้อันนี้ map ยังไม่เปิดนะทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มภารกิจเริ่มมานะครับผมนะ ก็คลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำฟาร์มนะทุกคนนะสั้นๆง่ายๆนะครับผม ง่ายๆสั้นๆนะครับสำหรับการทำฟาร์ม ในครั้งนี้นะครับ ดูนะโอ้โหแม่งใหญ่จัดเลยอ่ะเฮ้ยมันมีโฟล์คลิฟต์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโฟล์คลิฟต์ไหม ไปดูโฟล์คลิฟต์ไหมไปดูโฟล์คลิฟต์เดี๋ยวเพิ่งจบเดี๋ยวเพิ่งจบ เดี๋ยวดูโฟล์คลิฟต์ก่อน ดูโฟล์คลิฟต์มีโฟล์คลิฟต์อยู่มันจะขับได้ไหม ดูก่อนไปดูก่อนเฮ้ยเชี่ยมีตอไม้เยอะแยะมากมายเลยว่ะ โอ้โห เนี่ยมันโฟล์คลิฟต์จอดอยู่ตรงนี้คันนึงอ่ะเอาหายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นฟาร์มข้าวแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงวัวนะทุกคน แล้วอะไรมันช็อตไอ้เหี้ยแอร์ช็อตแอร์ช็อตเอ้ย มึงไม่ดูอะไรเลยเหรอแอร์ช็อตเนี่ย มึงไม่ดูเลยเหรอแอร์มันช็อตมึงเข้าใจไหมว่าแอร์มันช็อตอ่ะ โอ้โหกินแต่เหล้ากินแต่ยาพวกนี้นะครับผม โอ้โหดูถังแก๊สเลยโอ้โหถังแก๊สสามารถชนได้ไอ้พวกนี้สามารถชนได้ไหมไม่ได้ดีกว่า แล้วโฟล์คลิฟต์เราหายอ่ะทุกคน ไม่มีป้าคนหนึ่งทำงานอยู่ตรงนั้นใช่ปะน่ะ ใช่ลุงหรือป้าปะน่ะใช่ปะ ใช่ปะน่ะเดี๋ยวผมดูซูมให้ดู ใช่ปะน่ะ เอ๊บเนี่ยนั่นน่ะ เฮ้ยใช่ลุงแกทำงานอยู่เฮ้ย เอาเรียกพวกสองตัวนั้นวิ่งป่าลาบไปเลยนะครับผมนะ เฮ้ยโอ้โหมีคนทำงานเยอะแยะเลยว่ะตรงนี้ โอ้ขยันจังวะลุง โอ้พวกลุงขยันมากเลยแล้วไอ้เคียนี่มึงไม่ทำงานล่ะ โอ้โหดูอ่ะคนงานทำงานกันอยู่นะครับโอ้โห ว้าวไอ้เหี้ยนี่มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรทำงานดิทำงานดิ ทำงานทำงานเฮ้ยเหี้ยมีปืนด้วยยัดแค่ อ๋อมันน่าจะเป็นแบบพวกวิศวกรอะไรอย่างงี้นะครับผมที่มีปืนด้วยเมื่อกี้ โอ้โห โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มให้ดูอีก ในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าพาขับรถไถแล้วไถนาอะไรมันมีอยู่เดี๋ยวผมวิ่งหานะครับ ดูดิไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำงานแอบคุยกับเมีย แอบคุยกับเมียเหรอมานี่มานี่แอบคุยกับเมียใช่ไหม แอบคุยกับเมียใช่ไหมแอบคุยกับเมียใช่ไหมฮะตายไปซะมึงอ่ะงานการไม่ทำ เฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจมาเว้ยเลยครับเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะฝากกดไลค์ด้วยสวัสดีครับตำรวจมาตำรวจมาไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า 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 ไปแล้วจ้า